ประชาชนครับ แต่พรรคไหนนะครับ ที่ทำอะไรไม่ผิดเนี่ยพี่น้องอย่าเลือกครับ อันตรายมากตรวจสอบไม่ได้มันโกง เห็นไหมมันเอาเงินไปเทบ้านของมันเนี่ยนะ4,000 ล้านครับ มีหมาตัวไหนเห่าไหมครับ นะเห็นหรือยังคนที่ไปร้องมันติดคุกหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับณัฐพรโตประยูรครับนะดีกรีเป็นอดีตนะครับตรวจการแผ่นดินครับโดนติดคุกนะครับ ไปร้องสวหัวครับ แล้วไปบอกว่านายพลสอเสืออยู่เบื้องหลังคดีมันถึงไม่ได้ไปไหนสักทีครับ ติดคุกเลยครับณัฐพรโตประยูรสันทนะเป็นไงครับ <laughs> สันทนะ นะครับ เนี่ยเป็นนะครับสมาชิกพรรคตลอดชีพของส้มเน่าครับ มึงดูแลเขาหน่อยอีไอ ดูแลสันทนะหน่อยเว้ย <laughs> ดูแลหน่อยอีไออีไหม นะครับนะเท้งมึงดูแลสันทนะหน่อย <laughs> โดนครับ นะไปแฉรัฐมนตรี4 คนครับ ที่นั่งอยู่เอี่ยวกับสแกมเมอร์แองที่บอร์ดบอลการพนันนะครับ นะเก็บสวยครับนะ4รัฐมนตรีเป็นคนเก็บสวยครับ ฝั่งนู้นนะครับนะเห็นหรือยัง <laughs> มึงช่วยหน่อยช่วยสันทนะหน่อยครับเขาจริงจังนะนะครับ <laughs> แต่ก็นะครับน่าสงสารแกบางครั้งบางมัดก็ซัดแกหนักนะเกินไปครับบางมัดนะครับขาใหญ่แถวคลองตาลตันนะครับนะสวนหมัดทันทีเลยบางมัดนะครับนะชูวิทย์ <laughs> ชูวิทย์สันทนะครับนะ <laughs> ไปเถียงกันนะครับ ที่หน้าพรรคส้มเน่าครับ สมัย <laughs> ตอนเลือกตั้งใหม่ๆ พี่น้องจำได้ไหมครับนะ อัดกันครับ มึงมายุ่งทำไมล่ะมึงไม่ได้มึงเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคกูเป็นสมาชิกพรรคไปเถียงกันครับ <laughs> นี่บัตรกูครับสันทนาบอกว่าบัตรกูตลอดชีพด้วยมึงมายุ่งอะไร <laughs> เห็นหรือยังครับพี่น้องชาวกทมนะครับดูผมก็เห็นใจครับ33 เขตครับมีสส33 คนครับกทมครับ นะ33 คนครับ แต่พรรคเพื่อไทยมีอยู่เสียงเดียวครับ ดร.ธีรรัตน์สำเร็จวานิชเขตลาดกระบังครับมีเสียงเดียวแต่เขามีใจช่วยเหลือพี่น้องชาวกทมครับ ให้พี่น้องได้ลดรายจ่ายครับนะรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสาย แต่ตอนนี้ขึ้นไปเท่าไหร่65 บาทแล้วครับตลอดสายพี่น้องขึ้นจากหมอชิดครับไปดูไปครับขึ้นจากหมอชิดไปลงสำโรงหรือว่าไปลงบางนาครับ60 กว่าบาทแต่ พรรคเพื่อไทยครับ นะ พรรคเพื่อไทยช่วยชาวกทมครับ ให้ลดรายจ่ายครับ นะ ให้รายจ่าย20 บาทตลอดสาย เห็นหรือยังครับ นะแต่เขาหาเงินเป็นนะครับพรรคเพื่อไทยเขาหาอะไรมาหนุนมาอุ้มนะครับ ก็ว่ากันไปครับ นะเห็นหรือยังครับ แต่ส้มเน่าไม่สนับสนุนครับ ไม่สนับสนุนเลยครับ ตีตกเลยครับนะเห็นหรือยังหายไปแล้วครับ20 บาทตลอดสายเนี่ย ต่อไปถ้าเลือกมันครับนะผมบอกเลยว่า30 บาทรักษาทุกโรคนี่ครับ ของไอ้ทักษิณเนี่ยครับกูต้องเอาลงให้หมดครับ เพราะว่า <laughs> อำนาจนอกระบบเขาไม่ชอบครับ พวกหมอไอ้เหี้ยตุนอย่างนี้มันก็ไม่ชอบนะ หมอตุลแพทยสภาพวกนี้ครับ มันจะไว้หรือครับ นะมันไม่เอาไว้ครับนะสมัยประยุทธ์มันก็พยายามที่จะนะครับ ยกเลิกแล้วพี่น้องครับ ผมถึงจะฝากการเลือกตั้งครับ ว่าคุณจะเลือกคนมาขายยาบ้า หรือว่าคุณจะเลือกทักษิณมาปราบยาบ้า นะก็เหมือนกับที่เอาไปช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่นะครับทำไมไม่ผิด แต่เวลาไปช่วยชาวนาเนี่ยโอ้ยจะเป็นจะตายต้องนะครับ นะต้องปิดกทมไล่ครับนะอุ้งยิ่งลักษณ์ครับ ต้องไล่อีโง่อีปูโง่ แม้แต่หมอแต่แพทย์ครับมาลุมมาตุ้มกันครับ แม้แต่ดาราครับ <laughs> กูสมน้ำหน้าดาราครับทุกวันนี่นะครับ ไม่กล้ามาออกทีวีครับดารา นะมาออกก็มาขายยาครับ <laughs> มาขายยาครับ ดาราครับนะเห็นหรือยังครับ มันทำลายตัวเองครับทั้งที่โอกาสของยิ่งลักษณ์เขาให้มากครับ นะตอนนั้นเนี่ยข้าวโอ้ข้าวเป็นทองครับ ข้าวเป็นทองเมื่อไหร่มันจะหมุนเวียนครับท่านผู้ชม รัฐบาลก็เก็บภาษีครับ 7% 7%ครับ พี่น้องรู้ไหมเราไปเติมน้ำมันลิตรหนึ่งก็ 7%แล้วครับท่านผู้ชม นั่นคือครับการกระตุ้นเศรษฐกิจหมุนเวียนครับนะเขาเอาจากภาษีกลับคืนมาเอาความสุขกลับมาครับ ไม่ใช่ว่านายกยิ่งลักษณ์ครับ ไปทำให้เสียหายไม่ใช่ครับ ช่วยคนรวยอยู่ไม่ได้ครับ ทักษิณช่วยคนจนอยู่ไม่ได้ ทักษิณก็ช่วยคนจนอยู่ไม่ได้ครับ แต่อภิสิทธิ์อยู่ได้ครับ ไม่มียึดทรัพย์ครับ ไอ้ชวนไม่โดนยึดทรัพย์ครับ นะโดยเฉพาะออกกฎหมาย 11 ฉบับขายชาติครับ ขายปลสไงครับ ขายปลสทาริศไปพูดไปขวางก็โดนคุกครับ ทาริศเป็น DSI สมัยนั้นครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยครับ ย้อนอดีตถึงจะรู้อนาคตว่ามันเป็นยังไงครับ เพราะว่านะครับทรัพย์สินปลส800,000 ล้านครับ นะมันขายยังไงล่ะครับ ขายแบบหมาหมาครับไม่ใช่คนขายครับอมเรศศิลาอ่อนครับพรรคประชาธิปัตย์ทานำทารินนิมมันเหมินครับนะแล้วก็ไอ้ชวน นะไอ้ชวนนะครับอภิสิทธิ์ก็อยู่ในนั้นหมดแล้วครับดีมทีมนะไม่เลือกเราเขามาแน่นะครับนะโลโก้เขาขึ้นป้ายครับ ไม่เลือกเราเขามาแน่ขึ้นป้ายใหญ่ครับ แถวดอนเมืองนะ <laughs> ไปดูสิครับ ก็เหมือนทุกวันนี้ครับ นะมีเราไม่มีเทาเนี่ย เห็นไหมครับไอ้ส้มเน่ามันเอามาแล้วครับวาทกรรมเพิ่มครับนะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนยุคสมัยแค่นั้นเองครับ ไม่เราไม่มีเทามีเราไม่มีลุงครับ เห็นไหม <laughs> มึงต้องพูดให้จบ นะ มีมึงไม่มีเทาครับ นะมีมึงไม่มีเทาแต่มีหนูมึงต้องพูดให้จบครับเขาขายแล้วพรรคมึงมึงรู้ไหมประชาชนรู้แล้วครับพรรคส้มเน่าขายแล้วครับนะ ส้มเน่านี่ขายให้ภูมิใจไทยไปแล้วนะครับ พี่น้องรู้ไหม <laughs> เห็นหรือยังครับ นะภูมิใจไทยจะอนุมัติงบยังไงมันไม่สนใจครับนะเพราะว่ามันเอี่ยวอยู่ในนั้นไงขายแล้วครับไอ้ทอนมันขายไปแล้วขายภูมิใจไทยไปแล้วครับ นะพี่น้องเห็นไหมครับนะคุณยังไปเลือกมันอยู่เหรอครับ ไปเลือกก็เอาตัวใครตัวมันครับพี่น้องต่อไป30 บาทมันยกเลิกได้ครับเพราะว่าพวกนี้มันใช้เงินไงครับ นะมันเส้นใหญ่นะครับมือที่มองไม่เห็นเนี่ยอยู่ข้างหลังมันอยู่นะครับมันทำอะไรก็ได้ประเทศนี้ครับมันจะยกเลิกอะไรได้หมดครับพี่น้องต้องเอาคนอย่างนะครับทักษิณเอาอย่างอุ๊งอิ๊งไปขวางมันไว้ครับ นะคนไทยต้องฉลาดต้องตื่นรู้ครับนะเห็นหรือยังครับขายปลส800,000 ล้านครับ นะ มูลค่า800,000 ล้านทรัพย์สิน5ถูกไฟแนนซ์ครับที่ไปกู้เงินต่างประเทศมาครับนะกู้มานะครับกู้มาระยะสั้นครับแต่ไปลงทุนระยะยาวระยะยาวอะไรครับไป สร้างหมู่บ้านจัดสรรสร้างคนเดินแข่งกันสมัยนั้นครับคิดมากครับบ้านจัดสรรเสาโดดีขายแล้วครับขายสิทธิ์แล้วนะ <laughs> แต่ปรากฏว่านะครับนะมัน นะครับมันมากเกินไปขายไม่ออกครับเจ๊งสิครับเห็นไหมคอนโดดอนเมืองไอ้คอนโดนะครับนะคอนโดแถวนะครับ นะแถวปากเกร็ดนะครับ นะคอนโดแถวปากเกร็ดเมืองทองธานีนี่ครับ นะเป็นคอนโดร้างครับสมัยก่อนนะครับเจ๊งหมดครับสร้างคอนโดแข่งกันบอกว่าประเทศอื่นจะมาอยู่เขาไม่มาครับ นะสร้างเพื่อรองรับประเทศอื่นหรือเกาหลีอย่างนี้ครับเขาจะมาอยู่คอนโดเมืองทองธานีเมื่อก่อนเป็นขบวนล้างนะครับท่านผู้ชม นะนั่นแหละครับ ความเสียหายมันอยู่ใน นะครับ56ไฟแนนซ์ครับ นะขายทอดตลาดครับ นะ <laughs> เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะ พี่น้องต้องย้อนอดีตถึงจะรู้ครับขายไปเท่าไหร่ครับแสนกว่าล้านครับ ทรัพย์สิน800,000 ล้านขายถูก นะครับขายถูกครับไม่ขาย ให้นักลงทุนไทยครับไม่ขายให้คนไทยครับ มันได้ตังทอนน้อยครับขายให้จอร์จซอรอสอย่างเดียวครับ ประเทศเจ๊งไปเท่าไหร่ครับพวกนี้โดนยึดทรัพย์ไหมครับไอ้เรืองชัยโดนไหม ไอ้ชวนโดนไหมไอ้ทารินนี่มาเห็นดินโดนไหมครับ เห็นหรือยังครับแต่เวลา นะครับนะยิ่งลักษณ์ขายข้าวอย่างนี้ครับซื้อข้าวชาวนาครับช่วยคนรวยครับ นะทำไมต้องนะครับยิ่งลักษณ์ต้องติดคุก5 ปีเหรอครับ นะ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมผมเปรียบเทียบไม่เห็นว่าการเมืองไทยเนี่ยนะ อำนาจนอกระบบเนี่ยครับมันคุมกะลาหัวอยู่ครับนะพวกนายทุนมันคุมอยู่พี่น้องต้องนะครับคนไทยโดยเฉพาะพี่น้องรากหญ้าคนยากคนจนนะครับ คุณต้องเลือกคนที่จะมาช่วยคุณไม่ใช่ว่าเลือกคุณเลือกคนที่มาเอาเปรียบคุณครับ นะเห็นหรือยังครับนะอย่างปตทเนี่ยครับใครขายปตทครับ นะใครขายปตทโอ้ครับนะ <laughs> เรื่องปตทไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกครับนะใครขายใครไม่ขายมันก็ยังเป็นปตทอยู่เหมือนเดิมครับนะก็ยังปล้นคนไทยอยู่เหมือนเดิมครับปตทครับ นะมันยังปล้นคนไทยเหมือนเดิมครับก็ขายนะครับใครล่ะขายครับแล้วก็มันก็อยู่ใน56ไฟแนนซ์ไงครับทรัพย์สินนะครับอยู่ใน56ไฟแนนซ์ครับขายเป็นกองเดียวครับนะขายเป็นกองละ 5,000 ล้านครับคนไทยจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อครับ นะเพราะว่า เงินบาทลอยตัวครับ นะ เงินบาทลอยตัวนำเงิน เข้ามาเสรีโดยไม่มีแผนรองรับอะไรเลยครับ อัตราแลกเปลี่ยนคงที่ครับ1 บาทต่อ25นะครับ1 ดอลต่อ25 บาทครับท่านผู้ชมนะเหมือนกับเอารถเข้ามาวิ่งนะครับเอารถแรงมาวิ่งอ่ะ การจราจรนะครับไฟเขียวไฟแดงยังไม่มีเลย รถมันแรงครับมันก็ตำไปทั่วเลยครับเหมือนกันเปิด BIBF ก็พรรคประชาธิปัตย์ไงครับเก่งนักเก่งหนาครับเลมทีมเลมทีมครับแต่ทำให้ประเทศชาติเจ๊งครับท่านผู้ชม นะประเทศชาติเจ๊งครับก็ทักษิณมานะครับแปลวิกฤตที่มีโอกาสครับมาแก้ปัญหาต้มยำกุ้งคือทักษิณนะครับ นะมาใช้หนี้ IF ภายในปีเดียวครับแต่เขาประเมินแล้วสมัยนั้นบอกว่าจะหนี้ INS ต้อง50 ปีถึงจะจ่ายถึงจะใช้หมดครับแต่ท่านทักษิณเข้ามาปีเดียวแก้หายหมดแล้วคุณจะเลือกใครล่ะครับผมถามหน่อยครับ นะคนไหนที่นะครับมือที่มองไม่เห็นไม่ชอบนั่นแหละครับคือของจริงครับช่วยเหลือพี่น้องคนไทยช่วยเหลือพี่น้องคน